พี่น้อง เอฟซีครับผมมื้อนี้ครับผมพาพี่น้องมานะครับผม
รถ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 
ขึ้นฮ้างครับพี่น้องผู้ใดเคยเฮ็ดฮ้างขึ้นกันนะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นฮ้างนะครับผมเห็นว่าพี่น้อง
อะไรนะ
ฮ้างทางไปหน้าครับ สูงสูงมั้ง
แต่วัวไม่น่าใช่
เป็นได เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเมืองด้วยครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็สิเป็นฮ้างซุมเฮาเฮ็ดไว้นะครับผม
แล้วมันขึ้นไปทางไหน
อันนี้นะครับผมเห็นไหมเห็นฮ้างไหม อันนี้จะเอาไว้ดูนะครับ สิ่งต่างๆนะครับในยามกลางคืนที่ชอบมาราวี
ก็มันจะขึ้นยังไงก่อน
นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเมืองครับผม พี่น้องผู้ใดเคยเห็นฮ้างนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผม บรรยากาศ บนฮ้างของเรานะครับ นี่นะครับผมเฮ็ดไว้อย่างดีนะครับ กันฝนนะครับผม กันฝนได้กันน้ำได้ นี่หลังคาเป็นผ้าใบธรรมดานะครับ อันนี้ก็ เป็นบ้าน เป็นบ้านได้เลยครับพี่น้อง นอนได้เลยครับนี่ นะครับผม โอ้โห เฮ็ดประกอบอาหารก็ได้นะครับผม นี่ครับ ประกอบอาหารก็ได้นะครับผม ตรงนี้ไว้ทำอาหารก็ได้ แต่ว่าข้างเทิงกับบรรยากาศดีนะครับ สูงจากพื้นดินก็ประมาณหลายเมตรอยู่ครับพี่น้อง สามสี่ เมตรได้นะครับผม บรรยากาศถือว่าโอเคเลย อันนี้เขาก็สิเอาไว้ ตะกี้เนาะ มันเป็นอัน อิหยังอ่ะเคินว่าหนาอิหยังล่ะ
ตรงนั้นแล้วมันก็ตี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 
หนาที่พ่อใหญ่เพิ่นออกครับพี่น้อง เป็นสร้างครับบางนี้ก็สิ สร้างนะครับผม เพิ่นสิออกมายำเข่านะครับผม ยำเข่ายำอ่าหากินเข่าอ่อนนะครับผม ก็เลยได้เฮ็ด ฮ้างบางนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อสิ ได้ นะครับผมกำจัดนะครับ ก็ฮู้อยู่ครับว่าเพิ่นก็หิวคือกันนะครับผม แต่สำหรับชาวสวนชาวที่เพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดนานะครับผม เพิ่นก็ได้รับผลกระทบ กับความเสียหายครับพี่น้องก็ได้เฮ็ดฮ้านตัวนี้ขึ้นมาครับพี่น้อง เพื่อสิได้จุดประทัดจุดอันนี้เพื่อบ่ให้เขาเข้ามาแล้วมันสิส่งผลเสียต่อรายได้ ของอ่าชาวสวนชาวอีหยังเนาะครับเนาะนี่ หม้องนี้แนบลงไปก็สิเป็นนาครับพี่น้อง เป็นนาหมดเลย อืม เป็นนาหมดเลย ทางนี้ก็สิเป็นภูเขาครับพี่น้อง เป็นป่าเหมือนเลยครับ ทางพุ่นกับเขา นี่กับเขาอีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง นี่ทางนี้ ทางนี้ก็เพิ่นเที่ยวมาดูอยู่ นี่ เที่ยวมาดูเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็น โดยรวมนะครับ ฮ้างของเราก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่นะ ก็คือว่า นอนได้สบายเลยนะครับผม นอนได้สบายเลยครับ นอนได้ประมาณสี่คนครับพี่น้องครับ สบายเลยครับ
แล้วเราก็เจอขาตั้งกล้องแล้วเราก็เจอ
นี่ครับ คนโบราณโบราณเพิ่นว่า นะครับผม นะครับคันเฮานั่งฮ้านอยู่จั่งซี้แม่นบ่ คันมีคนมาเอิ้นหรือว่าจั่งใดนี่ให้สาดไฟนะครับผมสาดไฟใส่ตาก่อน สันนิษฐานได้เลยว่าหนึ่งนะครับผมคันเป็นตาสีแดงเอ้ยอย่าสตาร์ทรถ หนึ่งนะครับผม เอ้ยอย่าสตาร์ทรถอย่าสตาร์ทรถ อัดคลิปอยู่ หนึ่งนะครับผมสันนิษฐานเลยเลยว่า นะครับ คันตาเป็นสีแดงนะครับผมให้เฮาสันนิษฐานได้เลยว่าบ่แม่นคนอันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมบ่ว่าจะเป็นลุงผมนะครับบอกผมมาจั่งซี้นะครับว่า นะครับ คันเป็นตานะครับตาบ่แม่นตาบ่แม่นตาใสๆนะครับส่องไฟตาสิสะท้อนมาเป็นสีแดงเลยครับพี่น้องอันนั้นสันนิษฐานเลยว่าบ่แม่นคนสอง ให้ถามมึงครับว่ามาหาผู้ใดหมู่ชื่อหยังคันตอบบ่ได้ก็คือว่าบ่แม่นแล้วล่ะครับพี่น้องตอนนั้นให้เฮาห้ามลงจากฮ้านด้วยเด็ดขาดนะครับทุกคน แล้วก็สามโยนไฟแช็กครับผมโยนไฟแช็กให้เพิ่นให้เพิ่นจุดคันเพิ่นจุดบ่ได้หรือว่าบ่ตอบย่างหนีจังซั่นแหละครับถือแล้วครับในเวลานั้นนะครับผมบ่ควรที่สิลงจากฮ้านเลยเด้อครับนะครับผมเพราะว่าอาจสิเป็นเสือสมิงเสือหยังก็สร้างนะครับที่แปลงกายมานะครับผมพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็ มานะครับผมให้พี่น้องในเมืองฮ้านเนาะนี่ แล้วก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งฮ้านผู้ใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการนั่งฮ้านนี่ก็ สามารถ บอกผมได้นะครับผมผมก็ยังบ่เคยมาฮ้านนะครับผมแต่ว่าก็มาเฮ็ดไว้ซื่อแต่ว่าบ่เคยนอนตอนคืนครับพี่น้อง เป็นคนตาขาวครับย้าน บ่ค่อยกล้ามาคนเดียวแต่ว่าช่วงเกี่ยวข้าวช่วงหยังนี่สิมาอยู่ครับพี่น้องครับครับสำหรับคันพี่น้องมักคลิปจังซี่อยากให้ผมมาเอาชีวิตรอดถึงฮ้านจังซี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมเดี๋ยวสิมา จัดตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับทุกคน